อัดแล้วอ่ะทวนกับ guava
Guava.
Guava
Guava.
ฝรั่งหรือหมักซิดา Coconut tree
Coconut tree.
มะพร้าว
มะพร้าว
ส้มโอคืออะไรส้มโอ Pomelo
Pomelo.
ส้มโอ Pomelo
Pomelo.
ต้นมะละกอ Papaya
Papaya.
Papaya แปลว่ามะละกอ Bamboo
Bamboo.
Bamboo
Bamboo.
Bamboo ไม้ไผ่หรือต้นไผ่ นอกนั้นก็ไม่ต้องจำนะ มันยากนะ อันนี้เสาวรส passion fruit passion fruit แปลว่าเสาวรสหรือกระทกลูกนะไปอันใหม่แบบปั๊บอ่าอ่ะนี่มันออกลูกเนี่ยต้นนี้พระอาจารย์ก็จะตัดมันทิ้งเหมือนกัน มันรีบออกลูกทันที พระอาจารย์บอกว่าไม่ออกลูกสักที มันออกแต่ลูกแบบแคระนะรู้จักแคระไหมผลไม้แคระออกแล้วก็ไม่โตนะมันออกสองสามลูกผมพระอาจารย์บอกว่าจะตัดทิ้งแล้วนะ มันรีบออกลูกเลยครับ มันก็เลยรอดครับ ว่าไงมะพร้าว coconut tree
Coconut tree.
เติม tree เข้าไป ทุกอย่างเป็นต้นไม้เติม tree เข้าไป ถ้าเป็นลูกมันก็อ่านว่า coconut เป็นลูกมะพร้าว coconut พออยากอยากให้มันเป็นต้นมะพร้าวก็เติม tree ไป ต้นกล้วย กล้วยคืออะไรกล้วย banana
Banana tree.
ต้นต้นต้นกล้วยเรียกว่า banana tree
Banana tree.
เติม tree เข้าไป tree แปลว่าต้นไม้ใช่ไหมอันนี้อ่านว่า coconut tree อันนี้กำลังออกลูกข้างๆต้นอะไรนี่
Mango
mango tree mango tree เป็นต้นมะม่วงครับ โอเค อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็น mango tree coconut tree
Mango Coconut tree.
เราดูเหมือนกันน้อยๆนะ มันมีลูกเยอะเลยเห็นไหมนี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบลูกนะแต่ดูด้วยสายตามันน้อยๆนะแต่จริงมันมีเกือบสามสิบมันกี่รอบด้านเลยใช่ไหมตัวนี้ก็ประมาณสิบลูกนี่คือสิบลูกนะ เยอะครับ มันรีบออกทันที มันไม่ออกแล้วมันโดนพระจันทร์ตัดมันทิ้งเลยนะ coconut tree อ่า นี่ อันนี้อะไร นี่อะไร พลาสติก
Plastic.
พลาสติก
Plastic.
ที่ไม่ทำไมทำน้ำหรอ
พลาสติกอะไรครับ
Plastic.
พลาสติกอะไรครับ ถัง ถัง
ถังน้
ถัง ถังคืออะไร
ถัง
แท่งน้ำ แท่งน้ำ โอเคไหมอ่ะ พอละ อันนี้อะไร
ต้นเอ่อ Banana tree.
banana tree โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นฝรั่งจะกินต้นฝรั่ง Guava
Guava
tree guava Guava แปลว่าฝรั่ง
tree.
guava tree แปลต้นฝรั่ง อันนี้เป็นอะไร banana tree เห็นไหม
Banana tree.
สวยทุกต้น มีต้นไม้ทุกต้น อันนี้ต้นกล้วย อันนี้ อ่ะ ลองเดาที่นี่อะไร อินทผลัม
อินทผลัมอินทผลัม
มีหนามนิดๆอินทผลัมนะภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเอ่อ
อินทผลัม ต้นปาล์มเนี่ย
ภาษาอังกฤษนี่ dates ภาษาอังกฤษเรียกว่า dates นะ dates อันนี้ต้นคูณสายลุงนะ
เด คูณสายรุ้งคุณสายรุ้ง
มันโตแล้วมันก็จะเป็นต้นคูณตอนนี้ต้นอินทรีย์กับนะ
อินทรี
แต่ต้นอินทรีย์อ่ะไปบ้างนี่
นกอินทรี
อันนี้อะไร อันนี้เป็นทางเข้าถนนทางเข้าสวนครับ เป็นถนนเป็น road เป็น garden road garden road ก็คือ
การ์เด้นโรด
ถนนเข้าสวน garden road คือถนนเข้าสวนกับอันนี้เป็นอะไร
ถนนเข้าสวน พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
The sun
The sun.
เลสา
ใต้พระอาทิตย์นี้มีต้นยางภาษาอังกฤษเรียกว่า rubber tree
รับเบอร์ทรี
Rubber tree.
rubber ที่ที่แปลว่ายางหรือแปลว่ายางลบอ่ะแล้วเติมเติม tree เข้าไป แปลว่าต้นยางที่บ้านมีต้นยางไหมเขากรีดยางไหมที่บ้านกรีดไหมปลูกไหมมีคนปลูกปลูกเหมือนกันภาษาอังกฤษเรียกว่า
ปลูกค่ะ ครับ
rubber tree ว่าดิ
Rubber tree.
rubber tree rubber tree โอเค
รับ
yeah rubber tree อันนี้คือต้นต้นชะอมครับ
ชะอม
ใช่
ชะอม
ชะอมภาษาอังกฤษนี่พระอาจารย์จำไม่ได้ มันน่าจะเป็นพระอาจารย์จำไม่ได้ แต่มันกลัวผิดอาคาเวียหรืออะไรเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้นะอ่าไม่เป็นไรจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับอ่าไปไปไปอ้าวอันนี้เป็น
หมาสายตูดสุนัข
อันนี้ the dog the dog สุนัข
Dog. The dog.
อันนี้เป็นเป็นกางเกงชุดลดโลกร้อน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วเรียกว่าอะไรครับ
อาจารย์โทรมาก็ไม่รับสาย
เอาจริงๆเหรอกำลังอัดเสียงอยู่
หนังสือมันมาส่งอาจารย์ แต่ไม่มีตังค์ผมก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะตอนกลางวันนะ
โอ้ตาย เอา จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยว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 อัดเสียงอยู่ได้ปิดเสียงมาแป๊บเดียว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 